สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะรวม 3 ลาวนะคะลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 8 เดือนมกราคม 2566 ค่ะสำหรับแนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนะคะ ของวันที่ 7 เนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ได้กันไป 3 รอบเลยนะคะ ส่วนสายเจาะนะคะได้กันที่ลาวสามัคคี VIP นะคะ สายเจาะได้กันแค่รอบเดียวนะคะ 53 ค่ะ ตารางก็มาที่ 53 นะคะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะ ได้กันที่วิ่งรูด 1 นะคะ ตารางเข้า 3 ตัวนะคะ 761 ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ มาตามต่อนะคะของวันที่ 8 ค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ สำหรับแนวทางนะคะลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 8 ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยเด้อ ช่วงนี้ก็หลุดบ่อยนะคะ เข้าน้อยเนาะ เข้าน้อยคู่นะคะเพื่อนจ๋าสายเจาะนะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะ หรือว่ารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ ยังไม่ต้องตามก็ได้นะคะ หรือว่าชื่นชอบนะคะ ก็ จดไว้แคปไว้นะคะนำตัวเลขนะคะ ในตารางไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังใจค่ะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า